พู้นเสียงนกเขาขัน นกเขา นกเขาหลายเด้ บ้านผมนกเขาหลายเด้ นกเขาใหญ่ ฟังเสียงนกเขาใหญ่ก่อน ได้ยินเสียงผมเลยเงียบแล้วบาด มีหลายคู่เด้นี่ ฟังเสียงนกเขาพี่น้อง เสียงนกกระปูดก็มีบาดนี้ เสียงนกกระปูดก็มี <laughs> เสียงนกหยังแน่นอบาด ป๊าด แมงอัน แมงหยังเกาะ แมงกะโซบินสั่นๆ อยู่ ระหว่างไฮ่นี่กับไฮ่นี่ ห่างกันอยู่ประมาณเมตร 80 พุ้นล่ะ สูงก่อนกันแหม ไฮ่นี่ส่วนนี้บ่มีน้ำเด้นี่ สิบ่ได้สูบใส่บ่น้อนี่เนาะ ไฮ่นี่ก็อยากขาดน้ำอยู่นี่ ขนาดพายุมาเด้นี่ ยังบ่มีน้ำ มันสูงก่อนกันเนาะ นาโคก นาโนน เสียงนกเขาชวา นกเขาตู้คือบ่ได้ยินเนาะบาดนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้พาเลาะเบิ่งครับ เลาะเบิ่งนา ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะ ข้าวเริ่มซอดแล้วเพิ่นว่า พาพี่น้องเบิ่ง ข้าวเริ่มซอดแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวงามปีนี้ คันนาก็รับการพัฒนาแล้ว ไฮ่นี่ ไฮ่ตะกร้าเก่าเด้นี่ เขาเฮ็ดหลายปีแล้ว อันนี้คันคลองน้ำ นี่สาน้อย งามนะครับ เขียว <laughs> คือไม่เขียวหล้าบ่นี่ ไปเบิ่งไฮ่คันคลอง ไฮ่ตามคลอง ไฮ่สูงนี่งาม พาพี่น้องเบิ่งครับ พู้นเสียงนกเขาขันยามมื้อแลง สะออนเด้เนาะพี่น้องเอ้ย สะออนเสียงนก ยืนอยู่นี่แหละครับ อันนี้ไฮ่ตะกร้า แต่ก่อนว่าบ่งามนี่งามขึ้นมาแล้ว ไปหาเก็บผักกะแยงไปปลูกกันนะพี่น้องเอ้ย ผมสะออนเสียงนกเขาขันนี่แล้วครับ นี่ไฮ่หนอง ไฮ่เลิกเด้นี่ งามอยู่ข้าวไฮ่นี่ งามเป็นประวัติการณ์เลย บ่เคยงามปานนี้จักเทื่อ เอาไปเก็บผักกะแยงก่อนบาดนี้ แต่ละไฮ่สูงกันเกินกันเป็นเมตร 2 เมตรเลยพี่น้อง หาเก็บผักกะแยงไปปลูกกันนะ ตัวเด้อ พาอาจสิสั่นติง บางอย่างบ่มีไม้กันสั่นคือเพิ่นคือว่าล่ะ มีผักกะแยงกันนะ มี โอ้ หลายอยู่เด้นี่ ตามคันคูนี่นะนี่ ผักกะแยงก็ดี แต่ผักกะแยงเด้อพี่น้อง นี่เด้ ผักกะแยงก็ดี นี่ผักกะแยง ไฮ่ตะกร้าครับพี่น้อง เอาฟังเสียงนกจักคราวกันเด้อพี่น้อง เสียงนกเขา โอ้ ยังเขียวปื้อๆ อยู่ เขาสิงามไปหน้าเด้เขาว่านี่ อันฝนพ่วงพายุมาหั่นนั่นแหละ มันเลยมีน้ำ ป่ายางทางพุ้น กบเสียงเขียด พี่น้องได้ยินบ่ครับ เสียงกบเสียงเขียด ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้าเบิ่งเข้าชม ตาแก้วก็เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาซื่อดอก บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ มีหยังก็คอมเมนต์มาทางล่างนี่ล่ะครับ ตาแก้วก็คิดฮอดเบิดทุกคนล่ะครับ บ่ได้ไปหาพี่น้อง ไปหาซ้าแหน่พี่น้อง บ่ว่ากันเนาะ เฮาเฮ็ดไปตามอันเพิ่นว่าล่ะ มื้อสองมื้อจั่งไปหากันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตาแก้วหน่อยเด้อครับ กดซับสไครบ์คือเพิ่นว่าล่ะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ